อ๋อ ปู่น้อยมาถือแล้วครับพี่น้อง
ปลาเสริมพี่น้องปลาเสริมหลัง
โอ้ยังสดๆอยู่เลยปู่น้อย
เอาแล้วพี่น้องบ้านนี้ปลาเสริมสามแล้วดิ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ยังบ่ล่ะ
งอแล้วครับพี่น้อง
แย่งพี่น้องมึงเด้อ โอ้ปลาคอตัวนี้แม่เดี๋ยว นี่เด้พี่น้องได้แล้วนะ
นี่ครับผมโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผม FC ทุกคนครับ
เออยืนเรียงกันลองสอง
ไปยามเบ็ดนำพ่อน้อยเด้อครับมื้อนี้เราพาน้องโจมาไปยามเบ็ดครับมื้อนี้วันหยุดครับ ไปท้าไปรุ่นเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้อง
แกง
ครับผม
กำลังจะแจ้งพอดีฟ้าแจ้งแล้วล่ะไป
ปลาแกงเพิ่น
ครับผม มาหอดน้องโก้งนะครับพี่น้อง
เนาะหลังเลย นี่แนวคือแนวตองมัน
มันคือเป็นนั่นนะพ่อน้อย
ที่เลย
ส่งเกียวๆนะ
แม่นอยู่บ่หลาน เกี่ยวอยู่บ่คือธรรมดาอยู่
ดี
โอ้ถืออีหลีตัวละจอม โอ้ปลาคอปลาคอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยลงไปนั่นนั่นนั่น
น่า
โอ้มันสั่นอะไรครับพี่น้อง โอ้มันเกี่ยวคือผักบุ้งหน่อยนึงปลาคอตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อถูดเครือผักบุ้งก่อน
มันชันจัดครับพี่น้อง
โอ้
แน่ๆๆบอกจนเพื่อนว่ารุดละ
โห <laughs> มีเดียวนะเอาถอยเด้อวันนี้ปูเราขึ้นนี้เด้ ปึ๊ด
กึบ
ในการเนี่ยพี่น้องตบความงามปลาข้อ
หลังแรกก็ถือปลาคอครับผม
ใหม่ครับนี่มันปลาเก่าดัน ครับตัวปลา
มันยังน้อยอยู่เนาะปูน้อย
ในการ มัน
แต่มีน้อยเกินไปครับพี่น้อง
เราไม่ได้ตัดสายบ่มันยังเรามีตายเนาะโอ้
มันกินลึกเนาะปูน้อย
สายลีด
ทรายของหัวเรียนนี่ปูน้อย
ปูเลยยังละกัดหาด กัดได้มีหาดคือพ่อเพิ่นได้หามองสีเสือก่อนนะ
ครับ
นี่ละเลี่ยม เสาเสียงหน้าห้างเพิ่นนี่แหละ
นี่เหรอปูน้อยชี้อันนี้เลยวะ
โอ้ยขมป่านนี้ก็ยังมีหาดอยู่พี่น้องเอ้ย ห่วย
โอ้มีเลย
ป่านนี้บ่สายลีด <laughs>
อ่ะมีเสือทั้งเบ็ดเลยวะปูน้อย
ได้เลยยัง เอาเข้าถึงถุงรถเนาะถึงเบ็ดรถ
คือแต่เก่าปูน้อย อ๋อครับผม
โอ้พอน้อยว่าเราเอา หาดแล้วยังไปยักเอาไม่มันมีคือตัวนี้ เข้าถึง คันเบ็ดนี่แหละครับพี่น้อง
อ๋ออันนี้เบ็ดมันก็มีได้ยาวคืออันเก่า
ใครอยู่ไปบ้าน
เอาหลังที่สองอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวเดี๋ยวปูน้อย
ฮะ ก็อยู่คือเดียวนี่ละ ผู้กัดได้มีค่อยหาดกัดยามเลยมีหาดก็เจอเห็นพ่อเพิ่นกัดหน่อยคือเสียนแท้สนะ
โอ้มันได้อันนะปูน้อย โอ้หลังนี้ร้อนเนาะปู่น้อย
ร้อนมีถือ
เพราะเหยื่อขี้เดือนส่วนมากก็ร้อนเร็วอยู่เนาะปู่น้อย
หวายปลาซิวปลาเพลมาตอดเนี่ยนะ
อืม
เสียงมอเตอร์ไซค์พี่น้องมายามดังเป็นเสือดังไว้ร้อน
ครับน้ำขึ้นพี่น้องก็เสียดังครับ
มีมันน้ำเหินน้ำอยู่นั่น
มันอยู่แล้วบ่ปู่น้อย
น้ำฝนก็แต่พุ่นมันมีได้น้ำไหลเข้ามาเด้
อืม
ปีนี้สงสัยมีเต็มหนองกุดกว้างนะครับปีนี้ฝนแบบนี้ละ
น้ำแกงมีเห่าไว้เนาะปู่น้อย
แม่น ไป
หึ แม่นเอาดอกปู่น้อยหลังนี่
ลาเด้อจอมลักษณะนี้น่าจะเป็นปากกาด้วยนี่
หึ
แล้วพี่น้องเอาเถอะ
มันตีตับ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 อันนี้ปู่น้อยอันนี้นะครับบิด หึโอ้ยปลาข่ายดีตัวเนาะปู่น้อย
ขันเบ็ด น้อยๆอ่อนๆครับรายการพี่น้องสิปากกาหลัง
อืม แต่ว่าปลดง่ายอยู่เนาะปู่น้อยคือมีได้
ปากกาก็ง่ายอยู่เดี๋ยวปูปลดก่อน
ครับ อ๋อมีเอาเสื้อถุงเลยบ่ปู่น้อย
มีแล้ว ปลดวิธีนี้
นี่ครับผม นี่ปากกาตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
ปลดเรียบร้อยแล้วครับ
เอาห่อถุงกันด้วยครับผม
ตัวที่สองแล้ว
พาไปยามล้างหน้าครับผม ลูกครับผมอ้ายเพิ่นกำลังลงยามหมองครับพี่น้อง
ได้เป็นไดคือบ่ดังนะ โอ้ท่านนายกบ่ ถ้าเกิดเห็นสองตัวยามมาสี่หลังห้าหลังละ ว่ามันมีที่ก็คืออยู่พี่น้อง
ปลาเพิ่นโอ้ปลาอัน
นี่แหละปลาเนื้อดีปลาเสริมปลาเสริม
เนี่ย <laughs> ปลาเสื่อมปลาเสื่อมกูเกือบลืมปู่น้อย
โอ้ นอกจอมแกลืมหมดซื้อปลา เป็นอย่างนี้ละแม่นละปลาเสริม
<coughs> ครับผมตาหนัง
เมื่อยดิน ตาย
ตายละ
ใครแต่ว่ามันยังสดครับพี่น้องงาม
ฮะ ได้3ตัวแล้วครับพี่น้อง นี่มายามยามเช้าๆครับพี่น้อง
ตัวที่สามแล้วครับ
ต่อไปก็ยามแบบนี้ปู่น้อยไปน้ำคลองน้ำสาย
ไปน้ำขอบนี่ละมันนี่มีที่ลงน้ำดอก
ครับ
เพราะว่าปูเสือน้ำข้างคูข้างหนองนี่ละ มันหกจังหน่อยเด้ได้บนไปนะนี่ละ
<laughs> มีหกกระดอดอกปู่น้อย
โอ้
ยังพอมีคู่ยางอยู่
ถ้ามีหอดมองหกแต่ซื้อมองหกคักกว่านี้
นะครับ ครับเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง
หลังนี่คือเกลียวยั่งบ่เนาะหลังเบิ่งกันเด้อ ยั่งอยู่เด้นี่ปากกาแล้วมันตายแล้วนี่ เดี๋ยวเห็นอยู่น้ำใสๆเด้
เกียวคักครับพี่น้อง
ปากกาตัวบักงามอยู่เด้ครับพี่น้องมันตาย
โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อปู่น้อย
ใครแต่ว่ามีทันเน่าเนาะจอม
แล้วมันใหญ่กว่านี้มีวะปู่น้อย
ห่วยมีแล้วใหญ่กว่านี้อีทบเคิงบ่ได้ตัวใหญ่มัน ครับปากกา
ดำคือลือเลยปู่น้อย
เป็นเผื่อโอ้เกล็ดรูนเลยสิ เดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับพี่น้อง
ครับปลดใส่ถุงแป๊บหนึ่งครับ
เอาขั้นเบ็ดโอ้ยเพิ่นเผาคักไข่อยู่มันมีหาดกัน
<laughs>
คันมีเกี้ยวยันไปอยู่
คันเบ็ดกะฮักครับพี่น้อง
โอ้ย ครับซื้อนำพี่น้องบรรสมสะอาดเพิ่นลนไฟ คักโพดมาละ ไม่เลย <laughs> หักเสย
โอ้
เอาถุงเลยละ
ไข่ยุ่มันเคี้ยว
ข้าไปปลดอยู่บ้าน
โอ้แต่ว่าคันถือตัวละกิโลมันละเหลือบ่พ่อน้อย
ห่วย เหลือแม้มันก็มีนี่ทุกคันเนาะบางคันมันก็ยังดีอยู่อันนี้มันไม่โพดเก็บเงินก่อน
ครับ อ่ะพยายามล้างต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้มีที่ครับพี่น้องเอ้าถ้าลุ้นหลังหน้าครับ อ๋อ ปู่น้อยมาถือแล้วครับพี่น้อง
ปลาเสริมพี่น้องปลาเสริมหลัง
โอ้ยังสดๆอยู่เลยปู่น้อย
นั่นนะ โตมีใหญ่ไปเลยครับพองามๆนี่ละ
ตัวพอได้
ที่แรกว่ามันมีถือ ดึงยาปุดออกมาเอาถืออีตัวละจอมสนะ
เนี่ยขี้เดินนี่นะถือพวกปลาเนี่ยปู่น้อย
ก็ถือคู่แนวปลาขี้เสเดือนนี่
โอ้ทุกปลา อยู่แล้วอยู่ใจเลยแล้วมีครับผม
เดี๋ยวปลดออกกันเด้อบัดนี้
แล้วแต่ปลามันเอาไปครับ
เป็นตัวฝนตกบ่มาเนี่ยโอ้เบิ่งบรรยากาศนะ
ฝนตกก็ตกพอดีลิ้นปู่น้อย
ฟ้าแลครับ จากแล้วถ้ามันเอาแห้งมันมีแน่เด้ กรมอุตุเพิ่นว่า แล้วก็28ถึงที่1ไปเลยนี่
มันละตกแห้งอ่ะ
คันเพิ่น เว้าถือว่า
อ๋อ ครับ
<laughs> กรมอุตุเพิ่นก็เลยตรวจสอบมาตัว
<laughs> ครับผม นี่ อันนี้เป็นปลาไปแล้วนะปู่น้อย เนี่ย
อันนี้ก็
ปลาผือ
หญ้าป้องมันนี่แม่นผืออันนี้แหละเขาว่าหญ้าป้อง
อ๋อปลาญาปอง
ปลาผือกับพ่นเด้มองปูเสือดัง แต่นี่ก็ได้ย่อมหน่อยอยู่ปะ
ครับผมปะหาลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง อยู่แถวตรงไปข้ามเดี๋ยวเลยบ่ปู่น้อย
ห่วยอ้อมหนองเลยนะ
ครับ เอาอีกแล้วบ่ปู่น้อย
จับแล้วเห็นมันขั้นเบ็ดจมพี่น้อง
อู้เดี๋ยว
ยั่งบ่ล่ะ
งอแล้วครับพี่น้อง
แย่งพี่น้องมึง
นี่ครับอันนี้เบ็ดนะครับพี่น้องนี่
คือมีเห็นตัวปลาหลานมันหลุด
อันนี้ปู่น้อย
สิเหลือ
ดีๆตัวใหญ่
โอ้ปลาคอตัวนี้ไหมเดี๋ยวค่อยแค่ค่อยแค่ลกเลยแล้วเนาะลกงาเลยรุ่นนี้
ขั้นกลุ่มดึงมันก็ละหักเนาะปู่น้อย
ค่อยลากกันฟังกัน นี่ดีพี่น้องได้แล้วนะ
นี่ครับผมโอ้
เห็ดแห้งมีได้ปลาคอมตีนปุดปัดหลุดปุ๋งเลยเด้
อันนี้ก็เราเสื้อทั้งเบ็ดเลยว่ะปู่น้อย
เบิ่งก่อนค่ะมันเกาะเลิกก็เอาเฮาทางเบ็ด
นี่ครับผม
พอมันเฮาจังขังได้
ตัวใหญ่กว่าดำผาจังหน่อยครับน้อง
สูสีดำผาละ
<laughs> ตัวสีอยู่ปู่น้อย
โอ้กินเลิกอยู่นี่ เอาเฮาเมดนี่แหละครับพี่น้อง
<laughs> ถ้าไปลุ้นหลังหน้าครับพี่น้องนี่ อยู่มองหกโอ้มองหกนี่ถือดีเนาะปู่น้อย แต่ว่าฝนมันก็ตกมันก็หกหมดหนองแล้วครับพี่น้อง
พอเบ็ดสองละ
ได้จักตัวแล้วปู่น้อย
ห่วยจากแล้วปูก็มีที่นับเลยเด้
อ๋อครับผมถ้าไปนับอยู่บ้านครับ
หลังนี้คือลำที่หลัง เสื้อเดียวมันมีที่ป้องย่างไปนี่มันหก ไปคืนทางเก่าเด้อ
ครับผม
กำลังเว้าเรื่องว่ามีได้ปลาดุกบ่จอม เลี้ยวไปปะตายโคโลพี่น้อง
โอ้หันน่ะบ่ปุ่นน้อย
คือมายามอยู่เมื่อคืนมันชื่อถ้าแต่
ตีสองตีสาม
ยามไปวิทย์เห็นบ่เน่าแล้วล่ะมาคือเป็นเด็กงงลงนั่นหลาน
<laughs> เอาไปตายแห้งครับพ่อน้อยโอ้ตัวใหญ่อยู่เลย
โอ้คือมีที่ห้องเพิ่นเลยคือตายวะ เจ็บบ่
โอ้ตัวใหญ่เลยพ่อน้อย
ก็ไข่อยู่มีทันเดนนี่ปลาเลอพอดีมกครับรุ่นนี้ โอ้ปลาดุกตัวงามอยู่สุดแต่ตายครับพี่น้อง
โอ้ติดกับติดนิ่มหิมเลยตัวนี้พ่อน้อยปลาดุก
มันส่วนมากก็เกาะน้ำค้างโนยตาน้ำโนดห้างเธอเกาะโนดอันนี้ก็เกาะได้จอมเงาโนด
อยู่เลยบ่พ่อน้อย
โอ้ยแห้งเหนียวดี เกาะโนดมัน
เนาะ
ครับตัวปลาดุก
ใส่ถุงไว้ครับพี่น้อง
ยังไข่อยู่มีแต่เน่าปลาเลยครับรุ่นนี้มกเสือไปตู้เสือเจียวเผ็ดๆนี่ห่วยคักคือเดียวได้ครับ
ปึ๊บ ไปน้ำฟังนะครับพี่น้องบ้านนี้
ลองฟังไปนี่ละ
พูนนะครับ
เดี๋ยวไปจะเกี่ยวหญ้าเอ็นลูกจุกอยู่ครับพี่น้องยั่งบ่เนาะมาเบิ่งหน่อยดีบ่ แต่ว่าเห็นขาวๆทางพื้นอยู่เด้
โอ้ยปลาเลยนะคุณน้อย
ว่าน่าจะเป็นปลากานะโอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมนี่เลย
ปลากดเนี่ยนะ โอ้ปลาซื่อมครับพี่น้อง
นั
น่ี่แต่ว่าตายแล้วครับพี่น้อง
น เอาแล้วพี่น้องบ้านนี้ปลาเสื่อมสามแล้วเด้ โอ้ย คือ หญ้านี่บาดมือเด้มันเป็นหญ้าใส่ตัวนี้บิดกัน
บาดมือเนาะพ่อน้อย
โอ้ย
อันตราย
คันเฮา
คล้ายๆตะไคร้เนาะพ่อน้อย
จับ คันจับมีถือลายบาดมือ คันลูกคันเถิงมีเป็นเพ้อ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ตัวงามมาครับพี่น้องเอาปิดเฮาถุงก่อนนะครับบาด
ตัวตายโอ้มันก็กินนิ่มๆเลยตัวตายพ่อน้อย ตัวเป็นแล้วกินเท่าเล็ก <laughs>
<laughs> มันก็แล้วแต่บางตัว ลุ้นต่อนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องปลาเสริมคือเก่าละครับ
โอ้แต่ว่าทางมันชันเนาะปู่น้อย
ก็ธรรมดาขอบหนองสาเนี่ย
<laughs>
คันหน้าแล้งมันเป็นแห้งลงไปพุ่นมันก็ใครอยู่ยางใดทางหลุมมันเป็นสาร
ครับ
บาง
นี่
พี่น้องเรามีเห็น
ปลาเสื่อมครับพี่น้อง
ไข่อยู่ตายใหม่ๆแข็งเกเร
ตายใหม่ๆเพียงวันเพิ่งกินระหว่างตีสี่ตีห้าเลยปู่น้อย
โอ้ยถึงกว่านั้นอยู่ดอกแต่มันมีเน่าง่ายเด้ปลาเสริม เป็นปลาเนื้
น้ำมันเย็นเนาะปู่น้อย
อดี
ปลาเนื้อดีมีเน่าง่ายปลาเก็ดมันเน่าง่ายกว่ามันเนาะปู่น้อย
แมน คันเป็นพวกปลาเข็งปลามันนี้จะเน่าไว้จังน้อยดีเด้ ถึงปลาคอครับมันตาย
ครับ
ลุ้นต่อได้ครับพี่น้อง
ไปฮอดพูดแล้วครับผมสุดน้องเหรอปู่น้อย
กะมีสุดคักหอดมุมปูดละมุมทิศเหนือ
พอดีงานไปฮอดมองมอเตอร์ไซค์เขาเนาะ
เคยจะเครื่องทางแล้ว
ครับ เบ็ด น้อยครับพี่น้อง มีแม่นเบ็ดใหญ่ครับนี่ครับย่างไปแบบนี้นะครับ ปู่น้อยเห็นพอเดียวปู่น้อย
เห็นลูกปลาคอแล้วปลาลูกคอกแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำครับงามงาม อยู่เครือขันเบ็ดนี่แหละครับพี่น้อง โอ้หลายพันตัวได้นี่มาเบิ่งเคอเลยมีไปซิเลยหรอมันยังน้อยเปิดไฟแจ้งๆพี่น้องเบิ่งคนนะ แต่ว่าปลาลูกคอกนี่มีกินเบ็ดมาง่ายเด้อครับพี่น้อง
โอ้มันตัวน้อย <laughs> นี่ครับ
<laughs> นี่แหละว่าพื้นโตแม่มันนะแม่มันมีกินจากเธอเด้
อืม
มันเสืออยู่เลาะลูกมันกะยาบ่มีกิน
อืม แสดงว่ามัน ไม่มีเยอะกินตัวนี้ปุ่นน้อยให้ซะเลย
อยู่ได้ในจอมปลาไปเลยวัน
ปลาเสื่อมมีหรือมั้งปุ่นน้อยคือเป็นโหนด
มันเพราะว่าโซ่มันเลี้ยงลูกเด้ โซ่มันเลี้ยงลูกมันกินระวังกัน
พวกปลาเลี้ยงลูกมันแทบมีกินพวกปลากดตัวนี้ปุ่นน้อย
นี่กดนะเว้ย
โอ้ยปลาอันชะแง่ง
เสียงแง่งตัวนี้
มันคล้ายเดียว
เดี๋ยวเอาแง่งมันออกกันนะครับตายว่ะ
<laughs> ตาย
มีที่ห้องแต่ว่าตายเนาะ ปลากดปลาเสืออันนี้ปลากระแยงปลาเสริมนี่
อืม เขาว่าน้ำใหม่เฮาหนองนะมาปุ่นน้อย
ฮะ
น้ำมันฝนไหมคือปุ่นน้อยมาเมื่อกี้ไหม
มันน้ำฝนบวกกับน้ำหนองแฟนคลับเพิ่นเล่าฟังปลามันเลยตายไว แต่พอน้อยก็มีค่อยเชี่ยวชาญไปเลยนะครับกันละแม่นความแฟนคลับเพิ่นเล่ามานะ
อืมครับ ครับขนาดห้องโล่งๆก็ตายให้เก่าเนาะปุ่นน้อย
แม่น นี่
นี่ครับ
ตัวปลากระแยงครับพี่น้อง ตัวมีใหญ่ปลาเรือ
ใส่ถุงครับผมหมดปื๊ด พยายามต่อครับผม
ลุ้นเลยครับ โอ้หอยตื่มจักหน่อยกันเด้อครับ
โอ้พอดีมันไต่มาตอนนี้ปุ่นน้อย
เบ็ดกับเกลียวอยู่หาจังละถือมีถือโอ้หอยสองหน่วยบ่ล่ะ
พอดีสอง หน่วย ครับ
เดี๋ยวเอาหอยก่อนเนาะอย่างละเบิ่งเบ็ด
โอ้เกี่ยวกับเฮาป่านอยู่ขาเลยตัวนี้ปุ่นน้อย
ล้างนี่เมื่อคืนนี้รูดป่านั่นปากกามันขาบหน่อยเดียว ไอ้ตั้มเป็นคนยามยกขึ้น
นี่ครับ รูดเลยว่ะปุ่นน้อย
มีทันได้วิทน้ำมันขาบใส่เดินจะซื้อมันมีทันได้กินเบ็ด มีถือละมาหลาน โอ้มีถือนี่
มีถือเอาปุ่นน้อย
มันดึงไปกินแต่เหยื่อซื้อปากกาตัวเก่าก็ไปจัก
เอาละครับถ้ารุนล้างหน้าครับพี่น้อง จากผู้น้อยซื้อไว้ใจเลยนะครับผม
แล้วนี่ละ
ทางผู้ไปส่งคือครับผู้น้อย
จ้ะมีท่านได้เห็นเบ็ดอยู่ เบิ่งกัน นี่คือไปคืนไป
มีถือครับพี่น้องอ่ะทาลุ้นหลังหน้าครับผม
แล้วพี่น้องล้างนี่เอาแล้ว
เอาเราบอกผู้น้อย
นั่นดิเห็นบ่นอนปลาคอนั่น
ปลาไปเลย
เห็นบ่ดำๆนะ
อุ้ยดีครับพี่น้อง
ถอยได้อู้เราเงินตรงนี้โอ้โห โยนไปดำก่อน
ยานบิดหัก
โยนไปดำก่อน
เบ็ดก็
ตัวงามตัวหมู ได้แล้วบาน
เบ็ดเขายังเผามาดีพร้อมอ่ะนี่
นี่ โอ้ตัวไข่ก็โมเนาะจอม
เมียนครับผม
เอาทาง
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นปลาใหม่ก็เดียวมาปะน้อย
ปลาเก้าอ่อน ความเนาะสีดำๆ
อืม
ปลาเก่าแต่ว่าตัวงาม เอาเฮาถึงคันเบ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ว่าเบ็ดกะมีใหญ่กระดอนเนาะปะน้อย
เบ็ดน้อย
<coughs> ปลาพอปากไปเดี๋ยวนี้
จักแล้วปูกับมีหูคือเดียว
อ่า
ได้การพี่น้อง
ครับผม
ถือดียามเศร้าถึง ยานคันเบ็ดทางขาง
อ่ะครับผม
ปูผงเบ็ดไว้สิเลยหันฟ้าวเจ้าเสือยันประข้อรูดผง
นี่เดียวครับอยู่ด้านหลังอยู่เนี่ย
ถอยมาพี่ได้มานี่
ไปทางเรือปะน้อยทางนี้ป่ะครับ
โอ้มันไปมีได้ตัวนี้จอมต้องขึ้นถึงซะก่อนแม่นละลงมาเสือหลังเดียวมองนี่
ครับ อันนี้มายามเบ็ดกบครับพี่น้อง
มีถือเหยื่อพันร้อนเด้ เสือเบ็ดกบไว้หลังนึงครับมุมนี่
มันมีมาโดดกินเอาปะน้อย
ทั้งเบิดเสือสามหลังเบ็ดกบเมื่อคืนถือตัวนึงครับอยู่พุทธละกลางคันคูพุทธกว้างพุทธละครับ
อันมองนี้เสือตัวเดียวเสือหลังเดียวปะน้อย
เสือสองหลังกับเบ็ดปลานี่เบ็ดปลา
แต่ปลามีถือ
มีถือ
นี่ครับพี่น้อง
สมอย ไปพี่น้องลุ้นต่อครับ
ร้อนพร้อมครับ
คือปลาตองครับพี่น้องตายเสยมีได้ห้องได้มันคือตายนะ
น้ำใหม่
ปลาตองน้อยครับพี่น้องโอ้พองามๆเลยนะเอาเดี๋ยวปลดออกกันเด้อครับ
ครับผม
ปลดแล้วตกอยู่บ่เสานี่
ยานแมนอยู่ปูน้อย มาครับผมเรือหลังสุดท้ายครับผม มีชื่อครับผมฝั่งนี้
มาฝั่งนี้มีชื่อเลยครับพี่น้อง
ได้ปลาคอตัวหนึ่งอยู่
โอ้เบิ่งโคกๆเป็นแต่ที่ดี ว่ามันป่า
ที่เรือปูน้อย
นี่ดิ ว่ามันป่าฝั่งนี้แล้วว่าได้การ พอว่ามีที่เสยครับพี่น้อง มันเมดแท้อยู่ คือมันยังอีกหลังนึงวะ
จากปูน้อยเนาะ
โอ้ยังอีกหลังนึงหลังนี่ดิ เพราะว่าหลังนึงคือได้ว่าได้เสียบสูงๆไว้ลองเบิ่งกันหน้าว่าไอ้เหงื่อร้อน
อืม
แต่ว่า
แต่
มีที่ดอกเดียวไปยังสูงที่เก่า
แต่ไม่ถือเอาปูน้อย
มีที่ดอกจอม เดี๋ยวโคโดอยู่
นี่คือพอเดี๋ยวมากินนี่ได้ปูน้อย
มันก็ปลาซิวปลาเพื่อมาตอดไปธรรมดา
ยังขี้เดินเนาะ
เบิดครับพี่น้อง
เวทเท่าเรือปูน้อย
เบ็ด100แต่ว่าหักไปแล้วละหลังนึง
ฮะ
เหลือ99หรือมาบาน
ครับ
คิดว่า ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ล้างเบ็ดก่อน
นี่ครับผม อันหลังน้อยก็ตีน้ำล้างคือหลังใหญ่แล้วครับพี่น้อง
มันจังสะอาดเมื่อหน้าจังเสืองาม
ครับถ้าไปขี้ตมมันก็เปื้อนนะปูน้อย
ร้อยนึงพอดีเต็มกำ กลับมาหอดบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องบ้าน เดี๋ยวเทปลาออกมาเบิ่งก่อน
เข็มก็มานั่งเฝ้าครับพี่น้อง
เข็มไม่ได้วิก็เลยยังไปหาไล่หนูคือกาแฟเว้ย นี่ครับพี่น้องปลาคอ3ตัว
นี่ครับ
อันนี้ปลาคอครับนี่ โอ้มันห้องเหงือกมันนี่เนาะ
อืม
โชว์พี่น้องเบิ่งกันเด้อปลาคองามๆ
ปลาคอปะปลาฉลาม
เล็งระดับ ครับถือว่าหมานอยู่เสานี้ก็ได้
อันนี้ก็เป็นพวกปลา
ปลากาปลาดุกปลาเสริมครับอยู่นี่
ปลาเสื่อมหัวแรกตัวแล้วพ่อน้อย
สามบ่แม่น
มีสามแล้วพ่อน้อยสี่
ปลาดุกตายโคโลครับพี่น้อง
มีสี่ตัวครับปลาเสื่อม ปลากาได้สอง
บ่ ได้ฮอดสี่อยู่บ่ล่ะ
นี่หนึ่งสองสามสี่
นี่ โอ้แม่นอีหลีว่ะ โอ้ได้การอยู่นี่ได้ปลากาหลายตัวนกโอ้ไปว่าได้ปลาเสริมหลายตัว
กับปลาคอสอง
โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับเสาร์นี้ก็ได้บัดนั้นยังละตัดสายเบ็ดเนาะขังไว้ครับพี่น้อง
ครับ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอลเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องครับเสาร์นี้เอาไปยามเบ็ดกับหมานพอสมควรอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ถือกล้องให้หน่อย
เดี๋ยวจับกล้องกันหลัน
ขอบคุณครับผม
บาท